ที่สุดในรุ่นกับ Fortuner สองจุดแปด GR Sport ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์หมื่นโล ใหม่ ป้ายแดงเกือบ สอง ล้านบาท ประหยัดไป สามแสน กว่าบาท กับคันนี้เลย Toyota Fortuner สองจุดแปด GR Sport ขับ สี่ เกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบสาม โลโก้แก้ว มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่มีมาในเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา การเปิดจับประตูเป็นแบบ Smart Keyless ที่สำคัญกุญแจให้มาครบ สอง ดอกอีกด้วยค่ะ และภายในบอกเลยว่าสวยใหม่มากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน โลโก้ GR ปุ่ม push start และเลขไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโล จอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้ว และนี่เลยปุ่มปรับโหมดขับ สี่ เบาะจะเป็นสีดำตัดได้สีแดง เป็นเบาะ Alcantara ทั้งคัน จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า สามารถปรับได้ทั้งหมด แปด ทิศทาง ด้านท้ายโลโก้ GR Sport มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าแบบ Kick Sensor และสภาพห้องเครื่องบอกเลยว่าใหม่มาก เดิมๆ ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีขยับ แผงกันความร้อน สภาพห้องเครื่องใหม่ๆ และที่สำคัญเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคากับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กว่ากิโล กับรถปี สองพันยี่สิบสาม สดใหม่สวยเดิมทั้งคัน ตรวจแล้วทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด จากบริษัทชั้นนำญี่ปุ่น ดาวน์เพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าดำเนินการทุกขั้นตอน ส่งรถฟรีทั่วไทย พร้อมแล้วยกหูเลย ศูนย์เก้าสอง สี่สี่เจ็ด แปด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  เพราะคุณคือคนสำคัญ กอริลล่าคาร์ รักรถ รักคุณ สวัสดีค่ะ